สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมา รีวิวบ้านของเรานะคะบ้านของเราก็เล็กหน่อยนะคะเพราะว่า ไม่ได้ทำความสะอาดนานแล้ว หิวข้าวเนี่ย หิวข้าว แต่ก็ดีเนาะไม่ได้รกอะไร แล้วเสียงเพลง นี่นะคะก็เป็นห้องนอนของเรา เล็กเดียวเองเห็นนอนก่อน โอ้ยอันนี้ตุ๊กตาหลับตาด้วย พี่แบบมาเหรอ อาบน้ำก่อน จะกระ อุ้ยอาบน้ำให้ดูนะ ให้ดูพี่แบบด้วย สวัสดีค่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวให้ น้องคณะ เดี๋ยวให้น้องคณะนะคะมานั่งตรงนี้อุ้ยทำไมรองเท้าพี่แบบเหมือนรองเท้าก็ตาเลย นั่งทำการบ้านได้ด้วย เฮ้ยคือตัวได้ดอได้ดอ โต๊ะเล็กๆน่ารักน่ารักนี่คืออะไรยังไม่รู้จักไปซื้อมาเนี่ย ตรงนี้เป็นโต๊ะนั่ง ทานข้าว อุ๊ยต้องจะนั่งโต๊ะนั้นนะพี่แบม อาบน้ำอยากอาบน้ำแล้ว
เออมีเอาพ่อเห็นมีอยู่ ว่ากินน้ำมีบ่
พูดเป็นบ้าอะไรเนี่ย นะคะนี้ก็เป็น
ไม่เห็นน้ำขึ้นเนาะ แต่น้ำขึ้น
ก็เป็นแบบนี้ เป็นประตู ออกจากบ้านตัวเองทำไมเนี่ย
แว่นตาเขาบ่ใส่กระเป๋าให้นี่ฮะ ให้อีกละ
โอ๊ยตายแล้วงั้นเดี๋ยวเราไปบ้านคนอื่นก่อน
นี่ใส่
ทำไมเข้าบ้าน ไม่อยากเข้า เดี๋ยว อะไรอ่ะ ไอ้บ้านคนนี้เล็กจัง เป็นที่นอนแบบนี้ โอ้ น้ำของนี้ เฮ้ยนี่มันน้ำแข็งใส ขอดู ไดอารี่นะคะของ ใครก็ไม่รู้อะ ดูไปเถอะ ไม่รู้จักก็ดูเลย โอ้สวย เฮ้ยเดี๋ยวนะทำไมเขาถูกใจเลยถูกใจเขาหน่อยเช็ด แล้วก็ แบบว่า มาก มาก เนี่ยสวยมาก แต่เขาก็เห็นเองแหละค่ะใครถูกใจ เออพี่ลินอ่ะ เดี๋ยวขอไปบ้านคนอื่นก่อนแป๊บหนึ่งแผลแผลแผล โอ้ทำไมมันสวยจัง ขอเช็ดก่อนโอ้ยใกล้มันเลย เก๋มากอะ อ๋อนี่คือคอนเสิร์ตนะคะฟรีที่ หนึ่งนะคะ เฮ้ยมีห้องแต่งหน้าด้วย คอนเสิร์ต เฮ้ยเก๋คือ
Peekaboo, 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 I see you.
โอ้ไปแต่งหน้า ต้องแต่ง
จีบไปแล้ว
ไม่ส่งหัวใจมันหลักน่ากลัวมาก เดี๋ยวไป พีกระโบพริกระโบชเบร
One little, two little, three little buses, four little, five little.
โอ้ ว้าว เซรากาบา อุ้ยทำไมบ้านคนนี้เล็กจังเลย ไม่ได้ทำความสะอาดหรือเปล่าก็ไม่รู้ เดี๋ยวช่วยกันทำเดี๋ยวช่วยกันแต่ ช่วยกันทำนะ ถุงเท้าถุงเท้าทำไมเนี่ย เงินฉันใกล้เยอะแล้วเนี่ยดู ดูเงินฉันสิ เงินฉันจะเก็บเอาไว้เอ้ย ฉันจะเก็บเอาไปซื้อของนะเนี่ย ไปกันบ๊ายบาย ฉันจะเก็บเงินเยอะนะ เออคือเราจะเก็บเงินไปว่าเพราะว่า เธอต้องเอาไปซื้อแว่นกันหนึ่ง อันนี้เป็นสิ่งสำคัญมากเลย อุ้ยเธอมีสระว่ายน้ำด้วยเหรอ มีบ่อน้ำด้วย แล้วก็มีแมวด้วยไหนอ่ะ หมาเธอ ไปละ มันไม่มีอะไรที่ทำความสะอาดได้เลย ใครอะ ห้องใคร อุ้ย จะหมดไปแล้วไม่เอา แป๊บแป๊บแป๊บ เออตอนนี้ สองสาม ห้าหก เจ็ด นี่ไง อ๋อ โอ้มีสติกเกอร์ลายด้วย มีสวนสนุกด้วย
สวัสดีค่ะคุณนกเล็กค่ะ
ไหนไหนโซฟาเธออะ นี่เดี๋ยว ไหนอะ เหนื่อยอย่างมากอุ้ยอุ้ยยาย
ใจไม่ได้ไงว่า แบบเหมือนเอาไปแกล้งคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตอนนี้เอ้ยที่นอนฉันดีกว่านี้ เออวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ เสมอน้องคณะก็ขอลาไปก่อน เดี๋ยวก็ขอลาไปก่อนนะคะคณะหลับไปแล้ว ค่ะบ๊ายบาย